ฮัลโหลสวัสดีครับอ้าวเฮียเอ้ยไอเฮียมาก่อนการเลยขึ้นไปคืนก่อนขึ้นไปก่อน
สวัสดีพี่ <laughs> อ่าได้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 
ขึ้นไปคืนก่อนขึ้นไปคืนก่อนโอเคโอเคทุกคนเมื่อกี้ผิดคิวนิดหน่อยโอเคพบกับรายการขอเล่นบ้าง โอเควันนี้มาอยู่กันในเกม Grabity ใช่ไหมผม
ใช่พี่
ไปทุกคนลงพร้อมกันมา
เนี่ย
เย็ดแต่งตัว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 
เนี่ย
หมุนเลย
แต่งตัวหน่อย ฮัลโหล
<laughs> ไป
โอเคมาดูโหมดกันดีกว่ามีโหมดอะไรบ้างไบร์ทมาดูกันดีกว่า
ได้ได้ไหนพี่มีหมดอะไรบ้าง
จัดไปน้องตอนนี้มี deathmatch คือว่าใครฆ่าเยอะได้
อือฮึ
skill เยอะได้ได้สกอร์เยอะชนะต่อมาคือ elimination ก็คือว่าคนที่เหลือชีวิตรอดคนสุดท้ายชนะ
โหอันนี้ยาก
ต่อมาคือ Juggernaut คือ score kill to level up and buck up อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรเหมือนกันต่อมาคือ King of Chest ก็คือว่าเหมือนกับว่าเก็บกล่องแล้วแบบได้ที่หนึ่งอะไรสักอย่างนี่แหละเริ่มจากโหมดไหนดีใช่มาถึงถือกล่องแล้วได้โหมดไหนดีลอง
ถือกล่องเหรอ อืมเอา deathmatch ก่อนไหมพี่ผมว่า
เอา deathmatch
น่าจะเป็นโหมดที่แบบคนรู้จักกันเยอะอยู่ปะ
ใช่ทีมหรือไม่ทีมดิ
มันมันก็แค่ฆ่าฆ่าไหม
หันหน้าเข้าหากันดิเออนี่หันหน้าอย่างนี้ดิ
เนี่ย
นั่นแหละสุดยอดโจ๊กดีมากกูยิงมึงด้วยเลยเฮียมานี่ ไปเลยไหมไปเลยไหม
ไปไปไปดิกดดิกดดิ
รถไฟสุริรันต์มาส่งรถไฟสุริรันต์เฮ้ยยิงเลย
โอ้ยเฮียโจ๊กยิงไปถึง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่พี่ช่วยด้วยช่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 วย
ช่วยได้ด้วยเหรอ โอ้ยเหี้ย
จับอุ้ยเอาจับได้จับเป็น perfect cat
โอ้ยเฮียโจ๊กโจ๊กช่วยด้วย โจ๊ก
อืมสวยสวย
โอ้ย
ผมล้อจับพี่ผมล้อจับครับ
โอเคโอเค
เอ้ยโจ๊กพี่หล่น
perfect cat
โอ้ยโอ้ยสวย
เฮ้ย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 กูบินกูบิน
เอาไปแล้ว
กูไม่ไหวแล้วกูระยะประชิดเลย
อืม
ระยะประชิดระยะ
โอ้ย
ระยะประชิดไอ้เหี้ย
ประชิด เต็มหน้า
ผมยิงผมยิง
โอ
โอ้
ส้วยเก็บสองเก็บสอง เอา
พี่จะจับทำไมพี่
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงปืนหรือเป่ากบนี่เหี้ยสกอร์ โอ
อืมสว้ยเอาหยิบหยิบอ๋อมันเป็นปฐมพยาบาลเอ้ย
อุ๊ยอ๋อขี้ขวาแดด
โชคตามพี่มา
มาพี่ กดยิงกดอะไรอ่ะ
อ้าวเหี้ยเอ้ยโชคแกตามพี่มา
อะไรกดยิงอะ
โชคแกตามพี่มา
ไอตีมาชิดเหรอกด F กด F กด F สวยจ้าสวยจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
นี่เอ้า
อ้าว
นี่ไง
นี่ไง
พี่ไปไม่ช่วยผมเลยอ่ะ <laughs>
ช่วยเฮียอะไรโอ้ย
อ้าว นี่ไง
กูตายแล้ว โอ้ย
นี่ไง
โอ้โหเต็มกระหม่อม
เฮ้ย เฮ้ยโจ๊กไอ้เหี้ยโจ๊กไอ้โจ๊ก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วอยู่ตรงกลาง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันบุกเข้ามาบุกเข้ามา
โอ้ นี่ไงสัตว์
แล้วก็บุกกลับโอ้
นี่ไงเอ้ยเอ้ย
นี่ไง โอ้โหเต็มเต็ม
ดี
โอ้โจ๊กโจ๊กโจ๊กวาย
นี่ไง
กูอยู่ไหน
สวยโจ๊กสวยอ้า เอ้ยโจ๊กไม่โคตรสุด
เอาโดนอีกเหรอ
อืออืออือโอ้
นี่ไงภูมิ
พี่ไฟระวังเออ
โอ้ย
ฮะ โอ้ยอาตกตาย
โอ้ยโอ้ยรอด เอ้ยจึมฮือหลบ ฮือหลบ ฮือหลบหลบฮือหลบหลบฮือหลบ
นี่อ่ะ
สวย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 
ฮือหลบอ้า
เออ
ระวังภูมิระวังระวังระวัง
นี่ไงระวัง
โอ้
สวย
โอ
โอ้แต้มผมไปห้า
จ้า
้ยเหี้ยเอ้ย
พันเลยอะ
ไอ้เหี้ย
แต้มผมไปห้าพันอะ
นี่กูสามพันเอง
ลองแบบ eliminate ไหมต่อไป
อะไรคือลิมิเนตนะพี่
อะไรคือ eliminate พี่
แบบว่า อ่าเหลือรอดของสุดท้ายชนะเฮ้ยปืนใหม่
อุ้ย
อุ้ยได้หัวใหม่
ได้หัวใหม่
ปืนใหม่
ใส่เลย
ขอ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 โอ้
ใช้เลยนี่ไง
ไหนวะ
อ้าวหายไปไหนอะ
ไหนวะหัวใหม่นี่นี่นี่
ใช้เลย
หัวช่างเหล็ก
อ้าวหัวไม่เหมือนกันเหรอ
นี่ปืน
กูได้อันเนี้ย
ไม่เหมือนกัน
ใหม่
อุ้ยอยากได้บ้างอ่ะ
ได้หรอได้ด้วยหรอ
กูได้แค่ปืนอย่างเดียว
ผมได้หัว
ผมได้เนี้ย
พี่ได้ปืนเฮ้ยโจไม่
ผมได้เนี้ย
ปืนเหมือนเดิมเลย
น่ารักว่ะน่ารักว่ะน่ารักว่ะเฮ้ยไอ้กูอยากได้ของไอ้ไบร์ทอ่ะจีนอ่ะโคตรจีนเลยอันนี้ไม่มีทีมนะใครเหลือรอบสุดท้ายชนะ
ไหนโจ๊กเอ้ย หัวผี อิลูมินาติ
คือยังไงอะ
ก็คือว่าเหมือนเล่นผับจีอะโจ๊กใครเหลือเหลือคนสุดท้ายชนะมีคนละสิบชีวิตนะใครหมดก่อนแพ้
คือเราต้องฆ่ากันใช่ไหม
ใช่เอ้ยไบร์ทไอ้เหี้ย
ก็เหมือนเดิม
พี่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 
โอ้ยกูตายหนึ่งแล้ว
เฮ้ยด้านล่างด้านล่างเขามีของ
ภูมิ เฮ้ยภูมิชิบหายละชิบหายละ
นี่ไง นี่ไง
อืม
ภูมิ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 
เฮ้ย
อืออืออืออุ้ยพี่
ภูมิภูมิภูมิ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
จะตายพี่จะตาย
กูอยู่ไหน
เฮ้ยเต็มหลังเลยนี่อะ
อ้าวเฮ้ยโดนกูโดนปั่นกูโดนปั่นตายโอ้ my god
ชิบหายกูเหลือหกกูเหลือหกกูเหลือหก
กูเหลือกูเหลือสองกูเหลือสองไอ้เหี้ย
อุ้ยพี่ไฟโอ้
เฮ้ย
เขามีโล่แล้วเขาวิ่งใส่เนี่ย ไอ้โจ๊กชิวเลยอะ
ไม่ยาไม่กูไม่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 
พี่ไบยิงมาพี่พี่ไบยิงมา
อ่ะได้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 อ่ะ
ยิงมายิงมาคอมโบบานาน่า
โอ้โหไม่ใช่สิพี่โอ้ย
อะไรอะภูมิ
ลาก่อนพี่ลาก่อนลาก่อนลาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลาก่อน
โอ้ยเอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งกับฉัน
เฮ้ยสวย
เอ้ยโจไม่รอดนี่ไงวะ
ขายโจ๊ก เออ
โอ้ย
ยิงมาดิ โอ้โห ยิงมาดิ
อุ้ยอุ้ยกล่อง
เฮ้ย
พี่ไอ้นี่เด้งพี่เด้งเด้ง
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ไม่เด้งแล้วพี่ ไม่เด้งแล้วอ่ะ
หมูเด้ง
ยิงมาดิ
ได้
ยิงมาดิ
เด้งพี่เด้ง
ครับ
เฮ้ยจับ
นี่ยิงมาดิ ยิงมาดิ
มันจับไม่ได้วะ
ขอผมขอ
ไม่ได้พี่
มันบอคาร่าไหมบอคาร่า ภูมินายแพ้ไปแล้วล่ะ
พี่ได้ของเต็มยากพี่
โอ้โหนิดเดียว
อ้าว เย้ยเป็นบอคาร่านายแพ้ไปแล้วล่ะ
บอลล่าทีดี
<laughs> หุ้ยดาน เล่นยังไง
อย่าล่วงไปนะล่วงไปไกลกลายเป็นอาราคินนะ
ไอ้ด่าอะไรอ่ะ
ใครเป็นอ๋อใครถือกล่องนานสุดปะกูไปแล้วกูไปแล้วกล่องของกู
เอาโอ้โหแล้วกูอยู่ล่างสุด
กูเอาแล้วกล่องกูไปแล้วกูไปแล้วกูได้อีกอ่ะอ๋อใครถือกล่องนานสุดชนะเว้ยถือกล่องได้เยอะสุดแล้วแต้มกล่องคือแต้มกล่องคือแต้มไม่ไอ้เด็กเหี้ยเอากล่องมา
ไม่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 
เอากล่องอย่างมันมาจ๊อก
โอ้
กล่อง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 เอากล่องมา
ของผม
โอ้ย
ของผม เอามาเอามา พี่ไปไปไหนพี่
ไม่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 
อย่ามายุ่งดิ
เฮ้ยใครยิงกู
โอ้ย
สูตรลับตุ๊กแกเขียว
<laughs>
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย อ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
โอ้กล่องตกลาวาไปเลยอุ้ย ตกไป
โอ้ยเหี้ยภูมิไอ้โจ๊กไอ้ไม่ใช่โจ๊กไอ้ภูมิ ไอ้ภูมิ
พี่ไป พี่ไปชนะแล้ว
จะสามนาทีเลย อย่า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 
เฮ้ย
เอากอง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 
กูไปแล้วไอ้เหี้ยเพิ่งได้กล่องเมื่อกี้ไอ้ภูมิเป็นเด็กเหี้ย
ตามกันทีตามกัน ดี
เอากล่อง
อย่าอย่าอูมอย่าอูมอูมอูม
ฆ่ามันฆ่ามัน
เอาตก ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออกล่องกล่องอยู่กับกูกูเกิดใหม่กล่องยังอยู่กู
เอาเฮ้ย
อ๋อกล่องมันเอากระแทกได้เหรอ
กระแทกหล่นไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
ภูมิภูมิพี่พี่ไม่มีแรงอ้าวจองไอ้เด็กเหี้ยไอ้จองไอ้เหี้ยจองไอ้เหี้ย
ขอร้องขอร้อง เอามา เอามา
ไปไปไป
กูไม่ไหวแล้วกูปั่นได้เลยกูจะช่วยพี่ไบค์แม่งเลย
โอ้ยสวยสวย
อ้าวไปหมด
กูไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ย tag team เหรอ
ไอ้ภูมิ กูจะ
สวยจ้องสวยสวยทำดีทำดี
นี่โจ๊กสวยเหรอโจ๊กสวยเหรออ้าวกองกู
โอ้ย
บอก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 
บล็อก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  เอ้ย
ยิงมัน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 
กู speed กูมาแล้ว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 
โอ้ โอ้
นี่ไงสัตว์เอ้ย
ขอเลยแล้วกัน
ไม่ไหวแล้วอือกูยิงมั่วแล้วกูยิงมั่วเลย
สวยจ้องสวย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 
ยิงมั่วเลย
เอ้ย
อย่าพูดอย่า
เอ้ยเอ้ยเฮียช่วยมาอีก ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กไอ้เฮีย
อย่าแย่งกล่องจากกูโดนกล่องพี่วิ อุ้ม เอาไป
โอ้ยโจ๊กเอ้ย พ่อเจ็ดพันนี่เฮีย เอ้ยกองกอง กอง
โอ้ย
กองกูไปแล้ว มาดิมาดิเฮ้ยฮึบฮึบฮึบ
กล่อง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 
มาดิมาดิสัตว์เอ้ย
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยยอ ไอ้เหี้ย
โจ๊กโจ๊กไอ้เจ้า
นี่ไง
สวยโจ๊กสวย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 ตาที่มึงเอาคิวไปเลยมึงเอาคิวไปเลยกูให้ไปบีมึงเลยตาเนี้ย
โอ้
เออเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตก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 
กูเอากล่องไล่ยิงเลย
โอ้กล่องลอยแล้วภูมิมาไปแล้ว ภูมิมาภูมิมาพี่ช่วยภูมิ ภูมิพี่ช่วย ภูมิพี่ช่วยพี่ช่วยภูมิพี่ช่วย
พี่พี่จ๋าพี่พี่
มามา มาไอ้สัตว์ภูมิหนีไปภูมิ
โอ้โห
ภูมิหนีไป
โอ้
มามาไอ้สัตว์ภูมิหนีไป
ได้ได้ได้
ไอ้ภูมิภูมิเอากล่องมา
เอาพี่ไปพี่ไปพี่ไป
มา
ได้ได้เอามามามา
ตายภูมิ
พี่ไปไป
เอาอยู่เอาอยู่เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง
ไอ้กูไม่ถึงกูแขนสั้น
โอ้ยปวดหัวปวดหัวปวดหัว
สู้สู้สู้
นี่ช็อตแม่งช็อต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 
พี่พี่ผมผมที่มือที่มือตายคู่เออ
ตายคู่เหี้ย ตัวอยู่ไหนวะตัวอยู่ไหน อะไรจกอะไรจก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 ไอ้จกกูตายจก จกจก
โอ้
สวย
ไม่ชนะก็แปลกไปดูสกอร์มันนี่อ่ะ
แปดพัน
เหี้ยพ่อ พ่อเป็นภาษาม
แต่สนุกอันนี้สนุกอันนี้สนุก
อีกรอบไหมไอ้นี่ขออีกรอบขออีกรอบ
โอ้ยพี่ผมขำจนจักรแลเปียกหมดแล้วพี่ตอนนี้
ชื่อคำเสียงพี่ไว้ กลายเป็นดิ่งไปแล้ว
กาวิตีจุลเฮ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โจ๊กโจ๊กวิ่งไปโจ๊กโจ๊กดูดมาโจ๊ก
พี่ไว้พี่ไว้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขัดให้พี่พี่ไปเลยพี่
โอเค
พี่ไปพี่ไปเลย
กูยิง
ไปเลยพี่
เฮ้ย
ไปเลยพี่
นี่ไง
ชิบหายชิบหาย
นี่ไง
เฮ้ยโดนโอ้โห
โอ้โห
โจ๊กไปโจ๊ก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 ไปแล้วโจ๊กพี่หนีแล้วโจ๊กโจ๊กกันไปโจ๊ก
เฮียละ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 โอ้โห ผมมาดิผม
โจ๊กเอามาโจ๊กเอามาอยู่นู่นข้างหลัง
ได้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  ฮึบ สวยภูมิสวย
นี่ไง
โอ้ไม่สวยภูมิเอาต่อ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 
โจ๊กไปเอาโจ๊กไปเอา
ได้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  เฮ้ย
ทำไมมันกระเด็น
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
อะไรอ่ะเอ้ยโจ๊กโจ๊กโจ๊ก
โอ้
ไปแล้วจ้าอย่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 าหูหูหน้าหลังสยองกึ๋ม
โอ้ยไม่ถึง
โอ้ยบูมบูม โอ้เรียบร้อย
โอ้ยโจ๊กดีไปโจ๊กดีไปโจ๊กดีไป
เอ้ยโอ้โห
โจ๊กดีไป
โอ้
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
สวัสดีโจ๊กโอ้
สวยโจ๊ก
ชีวิตชีวิต
เอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย ภูมิเรากำลังแพ้ภูมิเรากำลังจะแพ้
ไม่แพ้ไม่แพ้
มึงสี่พันกว่ายังแพ้อีกเหรอ
แพ้พี่แพ้
เฮ้ยโจ๊กสวยโจ๊กสวย
โอ้
เฮ้ย
เอ้ย
กูไปแล้วโจ๊กกูไปแล้วกูไปแล้วโจ๊กโจ๊ก
เฮ้ยบูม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 สวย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 
นี่ไง
ที่
กันอยู่กันอยู่กันอยู่
ไปสัตว์เอ้ย
ลองลอง บอกบอก
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยต่อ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 
พี่ส่งมาพี่ส่งมาส่งมา
เฮ้ยเกือบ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 แดดไปโดน
ส่งมาก่อนพี่ส่งมาก่อน
เอาไปเอาไปเอาไป
ไปพี่ไปไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สวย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 
เฮียพวก
โอ้ย หน้าก็มีหลังก็มา
เฮ้ยดึงเอ้ยจะใครตีกู
อุ้ยอุ้ยเอาไป
บูมบูม สวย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 บูมรับบูมรับบูมรับ โอ้โหโดนระเบิดตัวเองตาย
อุ้ยพี่ไปโอ้พี่ไปลงไปแล้วพี่
เอาแล้ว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 
นี่นี่พี่เอาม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 า
ได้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 เอาบูมเอา
ไอ้เหี้ยเออใครโดนระเบิดใคร
อุ้ยสวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยเออโดนระเบิดใคร
เอามามามา
บูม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 
นี่ไงสัตว์ โอ้
กูไล่จีกูไล่จีกูไล่จี เฮ้ยสวยสวย เฮ้ยเหี้ย้
โอ้ยเหี้ยเอ ย
อืม อืม
เข้ามา
ยิงกูยิงกูชาร์จกูชาร์จ
อย่าเข้ามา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 อย่าเข้า
กูชาร์จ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 
อย่าเข้ามา
ไม่ถึง
อย่าเข้ามา
สวยจอกจอกไม่ถึง
บูมระวังหัวระวังหัว
ไม่ถึง
อย่าเข้ามา
ไม่ถึง
อย่า
ไม่ถึง
นี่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 
ไม่ถึงจอกไม่ถึง
แม่ครับแม่ครับแม่ครับกัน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 
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
กัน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 
นี่ไงจอกกันไปจอกกันไปจอกดีไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
พี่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 
โอ้ยเยี่ยมจอกหนีไม่ทัน
อืม สวยบูมสวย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 
สวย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 
อึบอึบ
นี่ไงจอกของเราจอกจอกจอก
เอาเดียวเดียวบูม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 
มันใส่มะม่วง ไหนไหนไหนอยู่ไหน
ข้างบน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 
สวย จอกจอกมันมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
เอาเลยพี่เอาเลย
จอกจอกจักจักอ้า
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
นี่ไงสัตว์ นี่ไงสัตว์
โอ้โห
กูไปแล้ว
เอาเลยพี่วิทย์
จอกจอกช่วย
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยจอกมันดูด
ขอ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 บูมไปบูมบูม
นี่ดูดแม่งไอ้เหี้ยไงนะสมบัติกู
ขโมย
กู
ขโมย
กอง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 
ขโมย
กองกองกอง้
โอ จอกจอก
ส่งมาพี่พี่วิทย์ส่งมาส่งมา
บูม
เหนื่อย
จอกไปเลย
บูมบูม
เหนื่อยเหนื่อยเอาหรอ เอามา
จอกหนีไป
ขอ
เอามา
จอกหนีไปจอกสวยจอกสวยจอกหนีไปจอกหนีไปโอ้
ขอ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 กอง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  กองกองกอง โอ้โหโดนอะไรเยอะ
จอก จอกหนีไป
เอาบูมเอา
<laughs>
จีจีจีโอ้ย
ไอ้เหี้ยขยับจอยไม่ได้เล่นไม่ได้แล้ว
กูไล่จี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 ไล่จีไล่จีไล่จี
จอก จอกไม่ได้แล้วจอก จอกตัวกูอยู่ไหน
อะไรวะเนี่ย
ยิง วันนี้วันนี้วันนี้จี้หลังจี้หลัง
ไอ้ตัวกูหาย
พี่ขอจี้หน่อยพี่ขอจี้หน่อยพี่เออเอากูตาย
นี่ไง ไอ้ฟูเป็นคนเหี้ยเลย นี่ไงเอ้ย
พี่พี่เอ้ยไม่นี่โจ๊กโจ๊กจี้หน่อยโจ๊กโจ๊ก
เฮ้ย
พี่พี่ขอหน่อยพี่ขอหน่อยขอหน่อย
การป้องกันสมบูรณ์แบบ
โอ้ยเหี้ย
ยิงเลย จี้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 พี่จี้หน่อยจี้
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
การป้องกันสมบูรณ์แบบ
เฮ้ยเหนื่อย
นี่ไงล่วงกูได้กูคว้าเออ
โอ้โห
ยิงไง
ไม่ทัน
จบไป
ไอ้เหี้ยเกมเหี้ย
อะไรวะเนี่ย
แปดพัน
ไอ้เหี้ย
โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็เท่านี้ครับกับเกม Grabity
เออ
ไปหาโหลดได้เป็นเกมฟรีใน Steam เนาะเกมฟรีใน Steam
ไหนจริงไหนจริง
ใช่ใช่
เกม Grabity ไปเล่นกับเพื่อนได้ครับผมโหลดเล่นได้
แนะนำนะหมดกล่องเลยหมดกล่อง
โหมดกล่อง
เออหมดกล่อง
แนะนำ
co-op ออนไลน์ได้
สนุกกล่องสนุก
co-op ออนไลน์ได้เจอได้เจอได้เพื่อนได้โอเคพบกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หาขี้แตก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไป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 ครับ
ทุกคนครับ ลงไปกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับผมโอเคครับคอมเมนต์คุยกันได้เด้อเจอกันครับเจอกัน
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย สวัสดีครับ
บาย
ไปครับไปครับบาย
บาย
เสียงหัวใจจับจับโลกนี้เราต้องวิ่งไปจับจับจับลุกขึ้นมาไม่หยุดจับจับจับโลกนี้สถานเจ้า